สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time วันอังคารที่ 2 สิงหาคมนะครับ 2565 เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ช่วงเช้านะครับ พบกันในช่วงรายการสดนะครับ คุยข่าวยามเช้า ซึ่งแอดมินก็ตั้งใจว่าจะจัดรายการทุกเช้านะครับ มาเจอกันได้นะครับ อาจจะก่อน 6 โมงเช้านิดนึง หรือเลท 6 โมงเช้าเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็จะพยายามมาทุกเช้าเพื่อมาเน้นย้ำข่าวสารมาตรการภาครัฐ แล้วก็แวดวงข่าวสารด้านอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวสังคม ข่าวกีฬาข่าวต่างประเทศนะครับ ประเด็นที่สำคัญสำคัญก็จะเอามาพูดคุยกัน ท่านใดสะดวกจะเข้ามาสอบถามในแชทสดก็ได้นะครับ เช่นเดียวกันเนาะ ส่วนในช่วงระหว่างวันนะครับ ถ้ามีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมก็จะรายงานให้ทราบนะวันนี้มีหลักๆก็มาสรุปมติครม.กันนะครับ ว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ รวมถึง คำถามจากทางบ้านนะครับท่านผู้ชมสอบถามเข้ามาเรื่อง เงินเพิ่มกำลังซื้อนะครับ ที่จะเข้าบัตรสวัสดิการ แล้วก็เข้าบัตรประชาชนของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ย มันใช้ซื้อของหรือว่าใช้จ่ายได้กับร้านค้าที่ไหนบ้าง นะครับ แล้วก็การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 65 นะครับ ซึ่งคาดว่าจะลงทะเบียนในช่วงปลายสิงหาต้นกันยานั้นนะครับ ตอนนี้ก็รอแค่กระทรวงการคลังแถลงข่าวใหญ่ ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างเบื้องต้นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นสปอนเซอร์รายใหม่นะครับ ท่านใดที่เป็นสายแคมปิ้งนะครับ สายร้องคาราโอเกะชอบกินเลี้ยงนะครับ มีพรรคมีพวกนะครับอาจจะต้องการ <coughs> ลำโพงเปิดเพลงบลูทูธนะครับ ที่ไม่ต้องต่อสายอะไรให้ยุ่งยาก นะครับ เชื่อมต่อระบบบลูทูธผ่านโทรศัพท์มือถือ iPad iPhone อะไรได้หมดเลยนะครับ รวมถึงตัวท็อปสุดเนี่ยสามารถเสียบไมค์ร้องคาราโอเกะได้เลย มีระบบ ปรับระบบเสียงทั้ง Echo Effect นะครับของระบบไมค์เนี่ยได้ถึง 99 ช่องทางด้วยกันนะครับ ถือว่าครบเครื่องทีเดียวนะครับกับ คมสันเครื่องเสียงบลูทูธนะครับ ต้องบอกแบบนี้ในวงการเครื่องเสียงไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ เอ่ยเพียงคมสันเครื่องเสียงบลูทูธ ราคาเนี่ยมีตั้งแต่แถวบนสุดนะครับ แถวด้านไกลสุดโน้นนะครับ ถ้าใครดูผ่านช่อง Anews Time แจ้งไปนะครับ ก็เหลือเพียง 3,900 บาทพร้อมส่งทั่วประเทศนะครับ ส่วน 2 ตัวกลางนะครับ ที่มีสีดำกับสีส้มนะครับ ตัวนั้นเนี่ยเหลือ 4,900 นะครับ ถ้า ดูจากช่อง Anews Time แล้วก็ตัวใหญ่สุดด้านหน้าที่สามารถเสียบไมค์ร้องปรับไมค์ปรับระบบเสียงที่สำคัญตัวใหญ่เนี่ย นอกจากเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วยังมีช่องเสียบ USB ด้วยนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับ พิธีกรงานเลี้ยงคาราโอเกะนะครับ ซึ่งจำนวนคนประมาณ 50 ถึง 100 คนในพื้นที่อย่างเช่นห้องประชุมอย่างเงี้ยสบายหายห่วง นะครับ หลวงพี่หลวงพ่อจะซื้อ ญาติโยมจะซื้อไปถวายหลวงพี่หลวงพ่อก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถือว่าใช้ ระบบเสียงได้ครบถ้วนนะครับตัวนี้สนนราคาถ้าซื้อในตลาดทั่วไปเนี่ยต้องมี5หลักนะครับ 12,000 ขึ้นไปนี่มีแน่นอนแต่ถ้าแจ้ง เจ้าของคุณคมสันไปนะครับ ผ่านช่อง Anews Time ก็เหลือเพียงแค่ 9,500 บาทนะครับ ฟรีพร้อมส่งนะครับเป็นระบบใช้แบตเตอรี่เหมือนแบตเตอรี่โทรศัพท์นะครับมีสายเสียบให้เรียกว่าทนทานใช้กันได้เป็นอาทิตย์2อาทิตย์ไม่หมดแน่นอน แจ้งเอาไว้นะครับสนใจโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่คุณคมสันโดยตรงนะครับ 0958280499 นะครับอันนี้เป็นสปอนเซอร์ที่แอดมินเพิ่งจะไปคุยธุระมาก็เอามาฝากท่านผู้ชมนะครับสนใจก็โทรศัพท์ไปได้เลย ส่วนข่าวสารของเราวันนี้ก็ต้องบอกว่ามติคณะรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจมากนักนะครับเนื่องจาก ตามที่แอดมินได้วิเคราะห์ไปเมื่อตอนเช้านะครับว่าการเคาะอนุมัติมาตรการเพิ่มกำลังซื้อหรือว่าคนละครึ่งเฟส 5เนี่ยเคาะไปตั้งแต่อังคารที่แล้วเพราะฉะนั้น อังคารนี้มันก็เลยดูในเรื่องอื่นๆซะมากกว่านะครับ มี2เรื่องที่น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องที่มติครม.เคาะ อนุมัติให้ทางด้านกระทรวงพม.เนี่ยนะครับสามารถ เพิ่มสภาพคล่องนะครับเกี่ยวกับการ ปล่อยหรือว่าเกี่ยวกับโรงรับจำนำจะใช้คำว่าโรงรับจำนำของรัฐ ที่ทางกระทรวงพม.เนี่ย จะกู้แล้วก็เบิกเงินเกินจากบัญชีของธนาคารออมสินนะครับซึ่งเป็นวงเงินกว่า500ล้านบาทนะครับของสำนักงานธนานุเคราะห์หรือเรียกง่ายๆก็คือโรงรับจำนำนะครับ ออกไปอีก2ปี เนาะตั้งแต่เดือน ตุลาคม 65 ไปจนถึง 30 กันยายน 2567 นะครับเรื่องนี้ก็เพื่อให้มีการหมุนเวียนมีเงินทุนหมุนเวียนในระบบเพราะว่าในยุคปากท้องของพี่น้องประชาชนลำบากหลายท่านก็ เอาสินค้าเนี่ยไปเอาสิ่งของนะครับไปจำนำ นะครับในยุคภาวะ ย่ำแย่แบบนี้ซึ่งโรงรับจำนำของรัฐ นะครับซึ่งกระทรวงพม.มีส่วนดูแลเนี่ยนะครับเรื่องนี้ครม.ก็ เรียกว่า อนุมัติหรือว่าต่ออายุสัญญานะใช้คำว่าต่ออายุสัญญากู้เบิกเงินเกินบัญชีจากธนาคารออมสินนะครับวงเงิน500ล้านบาท นะครับนี่คือมติครม.ที่สำคัญเรื่องแรก ส่วนเรื่องต่อไปก็อนุมัติงบกลางนะครับ 1,249 ล้านบาทเพื่อพัฒนาอาชีพเสริมในระดับชุมชน นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามดูว่าจะทำได้เป็นรูปธรรมมากน้อยขนาดไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม สินค้าโอท็อปนะครับการให้ความรู้การพัฒนาอาชีพในระดับชุมชนนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะมีผู้ที่ได้รับประโยชน์จากตรงนี้นะครับ ประมาณ 700,000 รายนะครับทั่วประเทศ เนาะ ก็คืออาจจะมีบางท่าน กลับภูมิลำเนาตกงานไม่รู้จะไปไหนก็กลับบ้านนอกก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับไอ้งบตรงนี้ก็จะเอาไปพัฒนานะครับโดยกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นผู้ดูแลนะครับ ก็มี2เรื่องหลักๆที่ดูว่าจะเกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนโดยอ้อมนะครับอาจจะไม่ใช่โดยตรงโดยอ้อมแล้วก็เป็นบางกลุ่มบางพวกเท่านั้นส่วนเรื่องอื่นๆมติครม.วันนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้ไปเข้าสู่เรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับขออนุญาตทำความเข้าใจเพิ่มเติมก็คือเรื่องของเงินเพิ่มกำลังซื้อ ก็ เดือนสิงหานี้ยังไม่ได้นะครับแจ้งไปแล้วย้ำอีกทีนึงก็คือจะไปได้เดือนกันยาและตุลานะครับเดือนละ200บาท รวมถึงกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยก็ได้2เดือนเข้าบัตรประชาชนกันยา200ตุลา200นะครับ ทีนี้ ท่านผู้ชมบางท่านใช้คำว่าบางท่านก็สงสัยว่าแล้วมันใช้กับร้านค้าอะไรได้บ้างนะครับก็เคยบอกแล้วว่า เงินเพิ่มกำลังซื้อก่อนหน้านั้นท่านผู้ชมใช้สิทธิ์อย่างไรก็ใช้สิทธิ์แบบนั้น นะครับซึ่งเงินเพิ่มกำลังซื้อ200บาทนี้นะครับไม่ว่าจะเข้าบัตรสวัสดิการหรือเข้าบัตรประชาชน ท่านผู้ชมสามารถ รูดซื้อสินค้ากับร้านธงฟ้าประชารัฐได้ตามปกติ นะครับใช้รูดซื้อสินค้ากับร้านธงฟ้าประชารัฐได้ตามปกติ และ สามารถนำไปใช้กับร้านค้าหรือ ผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ได้เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นซื้อของหรือแม้กระทั่ง บริการรถยนต์สาธารณะ รถสาธารณะก็ใช้ได้ถ้าเกิดว่า ผู้ให้บริการนั้นเขาเข้าร่วม ก่อนหน้านั้นมันก็มีทั้งร้านตัดผมร้านทำเล็บเห็นไหมครับ ในเฟสก่อนหน้านั้นเพราะฉะนั้น ตอนนี้ เอาเป็นว่า ร้านไหนที่ขึ้นป้ายว่ารับคนละครึ่งในช่วงคนละครึ่งเฟส 5เนี่ย เงิน200บาทที่เพิ่มกำลังซื้อนี้ท่านผู้ชมสามารถเอาไปซื้อกับร้านนั้นได้ นะครับยกเว้นว่าแม่ค้าเขาจะปฏิเสธซึ่งจริงๆข้อกำหนดของกระทรวงการคลังคือพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นร้านถุงเงิน นะครับในคนละครึ่งเฟส 5เนี่ยห้ามปฏิเสธการรับ สแกนบัตรหรือ สแกนแอปเป๋าตังนะครับในโครงการคนละครึ่ง นี่คือข้อกำหนดแต่ว่าก็เราทราบกันนะพ่อค้าแม่ค้าเขากลัวเรื่องภาษีบางร้านก็เอาป้ายลงไม่รับ นะบางร้านก็อาจจะยังสู้อยู่นะครับก็เป็นกำลังใจให้กันไป นะครับแล้วที่สำคัญนะครับก็เข้าใจแล้วนะครับคือใช้กับร้านธงฟ้าประชารัฐก็ได้ แล้วก็ใช้กับร้านคนละครึ่งเฟส 5ก็ได้ นะครับหรือใช้กับผู้ให้บริการ ที่มีป้ายคนละครึ่งเฟส 5ก็ได้นะครับก็คือร้านทำผมร้านตัดผมร้านทำเล็บเนี่ยยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็คือในวงเงิน200 บาท ต่อเดือนนะครับเงินก้อนนี้เงินเพิ่มกำลังซื้อเนี่ยจะสะสมไม่ได้นะท่านผู้ชมจะต้องใช้ให้หมดนะครับ จะต้องใช้ให้หมดภายในเดือนกันยา200ใช้ให้หมด30กันยานี่ห้ามเหลือ นะบางท่านบอกว่าโอ้เยอะเหลือเกินนะครับแล้วก็เดือนตุลานะครับก็ต้องใช้ให้หมดอย่าเหลือห้ามเหลือ นะครับเพราะว่ามันสะสมต่อเนื่องไปไม่ได้ต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนั้นๆนั่นเองกดเป็นเงินสดไม่ได้อันนี้ทราบกันอยู่แล้วนะครับ หมดหรือยังส่วนคนละครึ่งเฟส5ก็ ไม่มีอะไรนะก็ใช้ปกตินะครับเติมเงินเข้าไปในแอปเป๋าตังใช้ได้วันละไม่เกิน150ก็คือรัฐ150เรา150นะครับก็มีประมาณเท่านี้ ส่วนการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับเอกสารที่จะต้องเตรียมเนี่ยนะครับแอดมินขออนุญาตพูดในภาพรวมนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารจากคลังจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศที่เราอยู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดภูมิลำเนาบ้านเกิดของเราหรือไม่ก็ตามแต่ข่าวสารจากคลังจังหวัดคือ หน่วยงานที่จะรับหน้าที่ประชาสัมพันธ์เรื่องของขั้นตอนวิธีการรายละเอียดในการลงทะเบียนเบื้องต้นนะครับแล้วก็รอทางกระทรวงการคลังส่วนกลางเนี่ยแถลงข่าวใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเอกสารหลักๆแน่นอนครับ 1. บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดของเราต้องมี ย้ำว่าเป็นบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดที่ยังไม่หมดอายุด้วยนะครับที่ยังไม่หมดอายุด้วยผมเคยแนะนำไปแล้วว่าบัตรประชาชนน่ะถ้าจะไปทำใหม่สามารถทำใหม่ได้ใน2กรณีก็คือ 1กรณีบัตรจะหมดอายุนะครับ กรณีบัตรจะหมดอายุเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะทำก่อนบัตรจะหมดอายุหรือ ทำหลังจากบัตรหมดอายุซึ่ง ข้อกำหนดก็คือสามารถทำก่อนบัตรหมดอายุได้นะครับไม่เกิน60วัน นับจากวันนี้ไปจนถึงวันหมดอายุในบัตรเนี่ยนะครับไม่เกิน60วันไปทำบัตรที่อำเภอได้ทุกแห่งทั่วประเทศไม่ต้องเดินทางนะครับทุกวันนี้ข้อมูลลิงก์ถึงกันหมดหรือถ้าบัตรหมดอายุแล้วก็สามารถทำหลังจากบัตรหมดอายุได้ไม่เกิน60วันนับหลังจากวันที่บัตรหมดอายุในกรณีแบบที่ผมบอกเนี่ยท่านผู้ชมจะไม่เสียค่าปรับนะครับจะไม่เสียค่าปรับเนาะ ส่วนบัตรชำรุดบัตรหายตัวหนังสือไม่ชัดอันนั้นก็สามารถไปขอรับทำใหม่ได้แต่ว่าอาจจะมีค่าธรรมเนียมค่าปรับบ้างเท่านั้นเองนะครับ นั่นคือบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับ ส่วนวันลงทะเบียนเนี่ยเราต้องรอกระทรวงการคลังแถลงข่าวประกาศอีกทีว่าจะเป็นปลายเดือนสิงหาหรือต้นกันยานี้นะครับก็รอติดตามกัน แล้วก็ทะเบียนบ้านนะครับทะเบียนบ้านเนี่ยผมแนะนำไปแล้วว่าทะเบียนบ้านถ้าเราไม่ใช่เจ้าบ้านหรือเราไม่ได้อยู่อาศัย ในบ้านหลังที่เรามีชื่ออยู่เนี่ยมันก็ยากที่เราจะติดฉบับจริงไปในหน่วยรับลงทะเบียนหรือเอาไปลงทะเบียนเนี่ยมันยากเพราะนั้นก็อนุโลมนะครับก็ต้องเตรียมสำเนาทะเบียนบ้าน ติดไปด้วย สำเนาทะเบียนบ้านเนี่ยแอดมินแนะนำว่าให้ถ่ายเอาไว้เลยตั้งแต่วันนี้นะครับแล้วก็ให้ถ่าย2หน้าก็คือหน้าเจ้าบ้าน นะครับหน้าเจ้าบ้านและก็หน้าที่มีชื่อเราผู้อาศัย นะครับให้ถ่ายติดไปนะครับ2แล้วนะ2แล้วนะครับก็คือเรื่องของบัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงทะเบียนบ้านใครเอาเล่มจริงได้เอาไปใครเอาเล่มจริงไปไม่ได้ถ่ายสำเนาเตรียมไว้นะครับ ส่วนของคู่สมรสนะครับคู่สมรสที่มีการจดทะเบียนสมรสอันนี้แน่นอนครับท่านต้องติดทะเบียนสมรสตัวจริงไปแล้วก็แนะนำให้ถ่ายเอกสารเอาไว้ด้วยนะครับติดไปทั้งของสามีภรรยาในกรณีที่ลงทะเบียนทั้งคู่ นะครับ แล้วก็ ใบทะเบียนสมรสเสร็จก็ต้องมี สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของคู่สมรสเช่นฝ่ายชายจะไปลงทะเบียนก็ต้องมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของฝ่ายหญิงซึ่ง มีการเซ็นสำเนารับรองถูกต้องนะครับระบุเอาไว้ว่าใช้ในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการติดให้คุณสามีไปด้วยหรือถ้าคุณภรรยาไปลงทะเบียน ก็ให้คุณสามีเนี่ยถ่ายสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเซ็นสำเนาถูกต้องแล้วให้คุณภรรยาเนี่ยติดไปด้วยก็คือทุกคนจะต้องมีชุดเอกสารแบบนี้นะครับนี่คือจดทะเบียนสมรสคู่สามีภรรยา ทีนี้ถ้าท่านมีลูกที่อายุต่ำกว่า18ปีย้ำนะครับถ้ามีลูกที่ต่ำกว่า18ปี ถ้ามีลูกเกิน18ปีไม่ต้องสนใจ ข้ามข้อนี้ไปนะครับเพราะว่าลูกที่อายุเกิน18ปีไม่ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกับเราในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการครั้งนี้ นะครับ จดทะเบียนสมรสเอกสารต้องเตรียมอะไรรู้แล้วใช่ไหมครับแล้วถ้าไม่ได้จดทะเบียนขออภัยแล้วถ้าจดทะเบียนสมรสเตรียมเอกสารแล้วมีลูกด้วย และเป็นลูกเล็กที่อายุยังไม่เกิน18ปี ท่านจะต้องมี บัตรประจำตัวประชาชนของเด็ก นะครับถ้าเด็กไปทำบัตรแล้วก็ติดบัตรประจำตัวประชาชนของเด็กไปด้วยและ ใบสูติบัตรนะครับทั้งหมดเนี้ยผมอยากจะบอกว่าอันไหนที่ผมบอกว่า ฉบับจริงท่านก็กันเหนียวหน่อยถ่ายสำเนาติดไปด้วยคือเอาไปทั้งฉบับจริงและสำเนานั่นแหละติดไปกันเหนียวเพราะว่าเจ้าหน้าที่บางแห่งผมเชื่อบางแห่งก็แค่บอกว่าไม่ได้ใช้หรอกแค่ขอดูแต่บางแห่งเนี่ยเขาอาจจะขอเอกสารเอาไว้ก็ได้นะครับเพราะนั้นก็เตรียมไปให้พร้อม นะ ส่วนบางท่านที่มีคำถามเข้ามาว่าเคยจดทะเบียนสมรสแต่ว่าคู่สมรสเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับจะกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ตามนะครับถามว่าจะต้องทำอย่างไรในกรณีดังกล่าวเนี่ยท่านก็ถือว่าเป็นคนโสดแล้วนะครับถือว่าเป็นคนโสดแล้วถ้าท่านไม่ได้จดทะเบียนสมรส กับคนใหม่นะครับคู่ชีวิตที่ท่าน จดทะเบียนด้วยเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็ถือว่า ล้มหายตายจากไปแล้วข้อมูลในทะเบียนราษฎร์มันก็แทงตายออกแล้วถือว่าไม่มีบุคคลคนนี้แล้วนะครับเพราะนั้นมันก็ไม่ได้มีพันธะผูกพันที่จะเอามาคำนวณรายได้อยู่แล้วไม่ต้องไปกังวลนะครับแต่ท่านกลัวว่าเจ้าที่จะถามแล้วเจ้าที่ไม่เชื่อ ก็ติดใบมรณบัตรไปนะครับถ่ายสำเนาไปแค่นั้นเองนะครับส่วนใบทะเบียนสมรสนะครับแอดมินเคยสอบถามท่านปลัดอำเภอที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยให้แล้วก็คือถ้าใบทะเบียนสมรสหายท่านต้องไปแจ้งความ นะครับแล้วนำใบแจ้งความนั้นไปติดต่อที่ที่ว่าการอำเภอทุกแห่งทั่วประเทศเพื่อขอรับใบแทนทะเบียนสมรสนะครับแจ้งให้ทราบตามนี้ หมดหรือยังก็ประมาณนี้สำหรับ คู่ สมรสคู่สามีภรรยาที่มีใบทะเบียนสมรสนะครับส่วนคนที่เป็นคนโสดก็ใช้แค่เอกสารของตนเองนะครับก็คือบัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริง นะครับถ้าเป็นเจ้าบ้านก็ติดทะเบียนบ้าน ฉบับจริงไปถ้าไม่ใช่เจ้าบ้านก็ติดสำเนาทะเบียนบ้านไปซึ่งก็ต้องถ่ายหน้า เจ้าบ้านแล้วก็ถ่ายหน้าที่มีชื่อเราที่เป็นผู้อาศัยติดไป นะครับแค่นั้นเองไม่ต้องไปอะไรมาก แต่ถ้าเกิดว่าท่านมีคู่ชีวิตไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสเนี่ยแล้วไม่มีลูกด้วยหรือถ้ามีลูกเกิน18ปีด้วยท่านก็ถือว่าท่านเป็นคนโสด ไม่ได้ถือว่าเป็นสามีภรรยากันนะครับอันนี้ก็จะไม่ได้มาหารรายได้ไม่ต้องมาเตรียมเอกสารของคู่สมรสเพราะว่าเราไม่ได้มีทะเบียนสมรสก็ถือว่าเป็นคนโสดเมื่อเป็นคนโสดสิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมก็คือแค่บัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงกับ สำเนาทะเบียนบ้านหรือทะเบียนบ้านเล่มจริงในกรณีที่เราสามารถติดไปได้หรือนำไปได้ในกรณีเป็นเจ้าบ้านนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสแล้วดันมีลูกที่อายุต่ำกว่า18ปีอันนี้เอกสารท่านจะเพิ่มขึ้นทันทีนะครับลูกเนี่ย ตาม คำนิยามนะครับตามกฤษฎีกาตีความเนี่ยนะครับ ในการลงทะเบียนครั้งนี้บอกว่าสำหรับ คู่ชีวิตนะครับใช้คำว่าคู่ชีวิตนะไม่ใช่คู่สมรสแล้วเพราะว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสใช่ไหมครับสำหรับคู่ชีวิตที่อยู่กินกันฉันสามีภรรยาแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสและมีลูกอายุต่ำกว่า18ปีลูกเนี่ยจะต้องเอาไปหารแม่ นะครับลูกเนี่ยต้องเอาไปหารแม่ตลอดเลย ตามคำนิยามครั้งนี้นะครับ ในกรณีที่จะเอาไปหารพ่อได้ก็ต่อเมื่อพ่อเป็นคนไปแจ้งเกิดมีชื่อใน ใบสูติบัตรว่า ผู้พ่อเนี่ยนะครับนายก นามสกุล บัตรสวัสดิการเนี่ยนะครับไปแจ้งเป็นบิดาเป็นพ่อ ของเด็กหญิงกอไก่นะครับก็สามารถที่จะ นำ ใบสูติบัตรของลูกนะครับแล้วจะต้องเอาใบสูติบัตรของเอาลูกเนี่ยมาหารด้วยมาหารรายได้ด้วยก็คือแม่กับลูกที่อายุต่ำกว่า18ปีอันนี้หาร2อยู่แล้ว ใช่ไหมครับในกรณีที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะลูก ที่อายุต่ำกว่า18ปีก็ไปหาร2กับแม่ แน่ๆอยู่แล้วแต่ถ้าพ่อจะหาร2ได้ก็ต่อเมื่อพ่อจะต้องเป็นคนไปแจ้งเกิดเอง มีชื่อในระบุในใบสูติบัตรหรือศาลสั่งว่าอ้าวคนนี้เป็นพ่อเป็นคนดูแลเด็กหญิงกออะไรเงี้ยนะครับคุณฝ่ายพ่อเนี่ยจึงจะสามารถเอา ใบสูติบัตรหรือเอาชื่อของเด็กหญิงกเนี่ยนะครับมาหาร2กับคุณพ่อได้แบบนี้เป็นต้น ซึ่งในกรณีดังกล่าว ก็แนะนำให้เตรียมใบสูติบัตรของลูกบัตรประจำตัวของลูกติดไปด้วยนะครับนี่หลักๆเลยเอกสารก็มีอยู่เท่านี้ทะเบียนบ้านถามว่าบางคนบอกอ้าวไหนบอกไม่ได้ดูทะเบียนบ้านคือทะเบียนบ้านเขาเอาไปดูเฉยๆนะครับแต่ว่าไม่ได้มีผลอะไรต่อการ จะได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์จะได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ยนอกจากต้องมาคัดกรองครอบครัวเพื่อว่าใครจะหารกับใครใครจะได้ไม่หารกับใครแล้วเนี่ย นะครับ ก็เพื่อที่จะดูเบื้องต้นแล้วถ้าเกิดว่าสถานะครอบครัวชัดเจนก็จะไปสู่ขั้นตอนการดูเรื่องของเกณฑ์รายได้ส่วนตัวเกณฑ์รายได้ส่วนบุคคล นะครับแบบนี้เป็นต้นนะก็เอาเท่านี้แล้วกันนะครับส่วนเรื่องอื่นๆก็ค่อยมาเน้นย้ำกันภายหลังนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารข้อมูลจาก Anews Time ด้วยดีมาโดยตลอดนะครับทิ้งท้ายเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับ ผลิตภัณฑ์สบู่กายาของเราก็ยังมีอยู่นะครับยังมีพร้อมส่งอยู่นะครับตอนนี้จัดโปรโมชั่นด้วยนะครับ ท่านใดที่พร้อมโอนนะครับอยากจะเอาไปทดลองใช้ก่อนเนี่ย4ก้อนเพียงแค่100บาทเท่านั้นนะครับก้อนละ29บาท4ก้อน100บาทนะครับก็ตกอยู่ที่ก้อนละ25นะครับฟรีค่าส่งด้วยสำหรับท่านใดที่โอนมานะครับ ส่วนท่านใดที่อาจจะไม่พร้อมโอนหรือต้องการเก็บเงินปลายทางเนี่ยนะครับก็มี10ก้อนนะครับก็คิดเพียงแค่250บาท20ก้อนสุดประหยัดเลยนะครับไอ้20ก้อนเนี่ยก็เหลือเพียง399บาทนะครับส่งฟรีทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าท่านใดที่ต้องการให้ทางเราจัดส่งแบบปลายทางก็อาจจะบวกค่าธรรมเนียมเพิ่มอีกเพียงแค่39บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็โทรศัพท์เข้ามาที่ 0929707118 ได้ตลอดนะครับสำหรับท่านใดที่ ต้องการสบู่กายาไว้โซฟส้มจิ๋วนะครับนี่ แอดมินใช้ทุกวันใช้ดีมากนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับปลอดโรคปลอดภัยโดยทั่วกันรวยๆเฮงๆโดยทั่วหน้าสวัสดีครับ